สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอนะคะ มาอยู่กับเซียนส่องในเช้าวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเนาะ เหลือเวลาอยู่แค่ สอง วันเท่านั้นนะคะ ถ้าบ่นับมื้อนี้สิเหลืออยู่แค่มื้อเดียว คุณพ่อคุณแม่จะฮอดแล้ว สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ จะเป็นมื้อตัดสินแล้วเนาะ ว่างวดนี้สิเป็นจังใดไผสิมูไผสิจานะคะเฮาจะชนะบอนะคะ เดี๋ยวค่อยถาลุ้นกันเนาะวันที่สองนะคะ ในระหว่างนี้นะคะเฮามาหาแนวทางต่อดีกว่า รอแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการเลือกยิบเลือกจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดนี้นะคะ เบิ่งแนวทางให้ครบ เบิ่งหลายๆสำนักจะได้วิเคราะห์ถือว่าโตใดเป็นตะคือในงวดนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี นะคะมาเบิ่งแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขของน้องโอเล่ค่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย สอง พฤษภาคม หกเจ็ด ของน้องโอเล่นะคะ เป็นอย่างคือว่าโค้งสุดท้าย เพราะว่าน้องโอเล่ปล่อยต่องวดมาแล้วนะคะเซียนส่องนำเสนอให้ตั้งแต่ เอ่อสลากออกประมาณสองมื้อนี่ละเอออีกสองวันถัดมานะคะเซียนส่องก็ลงต่องวดให้แล้ว แต่ว่าคิดว่า เอฟ ซี หลายท่านหลายคนอาจจะบ่เห็นคลิปนะคะเซียนส่องก็เลยถือโอกาสเนาะมานำเสนอโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายนี่นะคะบ่แม่นตัวเลขอ่าชุดเก่าอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่ มีชุดที่น้องโอเล่ฟันมาให้อยู่จังใดก่อนสิไปรับชมรับฟังไปเบิ่งชุดฟันธงของน้องโอเล่ในคลิปนี้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะคะ ให้กำลังใจกันแล้วกดไลค์กดแชร์เสร็จกดคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนำนะคะ และกับผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งอย่าลืมกดไว้นำแน่เวลาทางช่องลงแนวทางดีๆเด็ดๆก็จะได้บ่พลาดกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะก็ไปเบิ่งชุดฟันธงนะคะ มาดูนะคะชุด ต่องวดก่อนนะคะ ชุดต่องวดนี่ล่ะสำคัญเนาะคุณพ่อคุณแม่ เป็นชุดที่ เข้ามาแล้วสิว่าจังไหน จักงวดติดแล้วนี่สี่หางวดติดแล้วนะคะสำหรับน้องโอเล่ฝีมือการคำนวณบ่ธรรมดาแหม ชุดต่องวดนะคะ เดี๋ยวขอเปิดหาคนเด้อบัดนี้อยู่แรกๆคนตัวนี้โอ้ยอยู่แนวทางที่สองเลยคุณพ่อคุณแม่ นี่ สำหรับแนวทางต่องวดนะคะที่น้องโอเล่ปล่อยออกมาเนาะหลายท่านหลายคนก็อาจจะเห็นแล้วแต่ว่าก็มีหลายท่านหลายคนด้วยกันที่ยังบ่เห็นเซียนส่องขออนุญาตทวนก่อนนะคะเดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งชุดฟันธงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ สำหรับแนวทางต่องวดของน้องโอเล่นะคะงวดนี้ให้ตัววิ่งมาสองตัวก็คือเด่นวิ่งไปที่สองกับเจ็ดค่ะ พร้อมฟันเน้นไปที่สองมาแสนเปอร์เซ็นต์อ่างวดนี้ฟันธงไปที่สองเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่สังเกตว่า จับตามองให้ดีๆนะคะ ตัววิ่งของน้องโอเล่นี่มาทั้งสองตัวนี้ประมาณสามงวดติดแล้วจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ส่วนตัวจับคู่นะคะในตอนนั้นที่น้องโอเล่จับมาให้นะคะก็มีสองแปด สองสี่ สองเจ็ด สองห้า เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า พร้อมเน้นมาให้ตั้งแต่ตองวดนะคะตองวดน้องโอเล่เน้นไปที่สองสี่ สองห้า เจ็ดหกและก็เจ็ดสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ อ่าอันนี้คือในส่วนชุดจับคู่สองตัวนะคะ ฝากเลขสามตัวไม่ เอฟ ซี ลองพิจารณานะคะถ้ามีคนมักนำนะคะสามตัวก็เคยแตกมาแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งนะคะมีคู่ใดเป็นตะคือบอ สามตัวที่น้องเล่ฝากมานะคะก็มีสอง สอง แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ แล้วก็สี่ ห้า สองค่ะ อ่าอันนี้คือชุดต่องวดนะคะเอามาทวนซื่อๆนะคะ แคปหน้าจอนะคะสำหรับใครที่ยังไม่แคปนะคะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งชุดฟันธงของน้องโอเล่อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ สำหรับชุดฟันธงนะคะโค้งสุดท้ายของน้องโอเล่นะคะน้องโอเล่นะคะให้ตัวเลขมาเป็นเลขจับคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่พิมพ์มาบอกว่า รัฐบาลไทยสองตัวบนล่างที่คิดว่าจะมาก็คือมันเน้นให้ว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ คือสิบนี้ไปไสนะคะคือสิอยู่ในในตัวที่น้องโอเล่ฟันธงมานี่ล่ะอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันว่าจะมีตัวเดิมไหมหรือจะเพิ่มตัวไหนมานะคะเดี๋ยวเจนซองขอเขียนสักครู่หนึ่งนะคะ จังใดระหว่างที่รออยู่กะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันน้ำแน่เนาะถ้าผู้ใดยังบ่กดนะ <laughs> โอ้ยจะเป็นบอกดูสั่น เอฟ ซี ว่าเอ้า แต่ยานคุณพ่อคุณแม่ลืมกดเนาะเออห้างเทียเบิ่งหน้าเส้นซองเพิ่นน่ะลืมกดเฮ็ดจังใดล่ะบ่ได้เด้เดี๋ยวมันสิบ่เห็นตัวเลขนะคะ โค้งสุดท้าย น้องโอเล่ งวด สองพค หกเจ็ดนะคะ ที่จริงน้องโอเล่เขียนทั้งโตตรงโตกลับเลยแต่ว่าเซียนส่องจะขอเขียนแค่คู่เดียวเนาะมันจังสิบ่สับสนบ่งงนะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะ น้องโอเล่ฟันมานะคะที่คิดว่าจะมาบนล่างนะคะตัวแรกนะคะแปดสี่ ตัวที่สอง สี่เจ็ด ตัวที่สาม แปดเจ็ด ตัวที่สี่ สองหนึ่ง ตัวที่ห้า สี่สอง ตัวที่หก แปดสองค่ะ ตัวที่เจ็ด ห้าสอง ตัวที่แปดนะคะ สองหกค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่าสังเกตเบิ่งว่านะคะ จะเป็นในชุดเก่าหละแต่น้องโอเลมาเน้นให้ซื่อๆเนาะเดี๋ยวเจ๊ซองจะสรุปให้ฟังว่าเพิ่มตัวไหนมาแล้วก็เน้นตัวไหนย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อ่าโอเคนะคะ นี่ นี่คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะของน้องโอเล่ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกเจ็ดค่ะ น้องโอเล่เน้นมาเน้นนักพิเศษนะคะคิดว่าจะมาแปดสี่ สี่เจ็ด แปดเจ็ด สองหนึ่ง สี่สอง แปดสอง ห้าสอง แล้วก็สองหกค่ะ นี่คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่า เอฟ ซี จะเห็นอยู่ดอกเออมีโตเก่าอยู่หลายคู่อยู่นะคะบ้านนี้เซียนส่องจะสรุปให้ฟัง ว่าน้องโอเล่เพิ่มมาตัวใดนะคะน้องโอเล่เพิ่มมาจากชุดตองวดนี่สี่หางคุณบอกคุณแม่ มีตัวไหนบ้างนะคะเดี๋ยวจะติ๊กให้ อ่า อ่าโอเค นะคะ เอาบานสรุปกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่แคปชุดตองวดไปแล้วเนาะบานนี้มาแคปชุดโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับแปดหางนี้นะคะที่น้องโอเล่ปล่อยออกมาในชุดโค้งสุดท้ายนี่ มีแค่แปด สี่ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง แล้วก็สอง หกนะคะที่เพิ่มมาจากชุดต่องวดนะคะนอกนั้นนะคะเป็นชุดเก่าคุณพ่อคุณแม่แค่น้องโอเล่มันเน้นมาย้ำให้ซื่อๆว่าน่าจะมาคู่นี่ล่ะเอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะโตที่เพิ่มเข้ามานะคะเส้นซอง ขีดเส้นข้างล่างไว้ให้เนาะคุณพ่อคุณแม่เป็นคู่ที่น้องโอเล่เพิ่มมานะคะนี่แปด สี่ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง สอง หกคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นจังใดเป็นตะคือบอนะคะ แปดหางที่น้องเล่ฟันมานี่โค้งสุดท้ายนี่มีคู่ใดถือใจ เอฟ ซี บอนะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องด้วยนะคะ อ่าแคปหน้าจอนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สิบแคปแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าเดี๋ยวลงละดิบานี่ปวดแขนแล้วนะ <laughs> นี่แหละค่ะ เห็น เอฟ ซี ถามกันเขามาหลายนะคะว่าน้องโอเล่ปล่อยมาไปนะคะเซียนส่องกับพยายามนะคะ ไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอน้องโอเล่หน่อย ขอแนวทางไทยของน้องโอเล่หน่อยเซียนส่องก็ไปตอบเบิดทุกคนนะคะ ว่าลงให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วค่ะ ลงให้แล้วค่ะ เพิ่นก็ยังมีคนมาถามอีกแสดงว่า เอฟ ซี หลายท่านหลายคนบ่เห็นคลิปนั่นนะคะ คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเห็นกันทุกคนเนาะจังใดผู้ใดเห็นแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะคะ หาเพื่อนๆทางช่องนะคะ เอฟ ซี คนอื่นๆ เพิ่นหาบ่เจอนะคะ ถ้ากดแชร์หลายๆ มันก็จะช่วยเปิดการมองเห็นให้คลิปนี้นะคะ คนอื่นๆก็จะได้เห็นได้ง่ายขึ้นเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับแนวทางชุดโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะ งวด สอง พฤษภาคม หกเจ็ด ของน้องโอเล่ ฝากเอาไปพิจารณาด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันยาวๆคุณพ่อคุณแม่ บอกได้เลยว่าที่เด็ดคักมือนี้เซียนส่องคัดสรรมาอย่างดีอย่างเด็ดเลยนะคะ เพราะว่ามันไก่หอดมือหอดเว้นแล้ว จังใดห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ คลิปวันนี้ทีเด็ดทุกคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่อีกคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ